หมัดเดียว โอ้โห โอ้โห โดน โดน ต่อยเข้าไปอีก โอ้โห เอากับเหล็กขอแค่หมัดเดียว หมัดเดียวจริงๆ หมัดเดียว โดนแล้ว
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะ อ่ะวันนี้ผมพามาแอบถ่ายหนูผม นี่ผมเหยื่อ <laughs> นี่เลย กากมะพร้าวนะผม ผมก็ใช้กากมะพร้าวเป็น <laughs> ตัวดักหนูนะผม นี่เลย เอาเรามาดักด้วยกันเลยนี่ฮะก็จะมีกากมะพร้าวแล้วก็จะใช้น้ำหอมดักหนูของช่างสายล่านะฮะดูด้วยกันเลย เป็นยังไงนะฮะกับเหล็กหนึ่งอันนะผมนี่เลย เราดักด้วยกันสักหลังเลยนะ ก่อนที่มันจะมาดูช่วงที่หนูเข้ากันนะครับผม นี่นะฮะ ตัดเลยฮะโหเหนียว นี่ครับผม สวยครับผมเนี่ย ร้อย เสียบเข้าไปครับผม เสียบเลยฮะ ดูที่ว่าหนูมันจะกินกัน กาบมะพร้าวไว้นะผม <laughs> นี่เลยนี่ครับ นี่ ให้หนูดึงได้นะครับผมนี่ สวยงามฮะนี่ เลยนะครับ นี่ สวยนี่แหละ นี่ครับผม หัวเชื้อตัวหลักครับผมเนี่ยฉีดครับผมสองทีพอ นี่ครับผม <laughs> ร้อยเลือกดักสวยๆครับผม นี่เลยครับ นี่เลย สวยงามผมเนี่ย เอา โอเคนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าคืนเนี้ยหนูมันเข้านะครับผมกากมะพร้าวนี่นะฮะ เหยื่อน้ำหอมช่างสายล่านะผมโอเคดูด้วยกัน
วันนี้เรามาดูคู่เอกนะครับผมก็จะเป็นกับเหล็กนะฮะ กับเหล็กผู้ไม่เคยแพ้ใครนะฮะผม กับ หนูนาสุดเก่ง น้ำหนักกับเหล็กก่อนขึ้นชกนะครับ100 กรัมนะครับผม น้ำหนักหนูนานะครับผม500 กรัมก่อนขึ้นชกนะครับผมคู่เอกอันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราดูด้วยกันว่าเขาจะชกกันแพ้ชนะยังไงนะฮะ ดูด้วยกันเลย เอาละครับหนูนาเข้าโอ้โหต่อยเข้าไปครับเต็มหน้าผมหน้าสะบัดเลยฮะเอา กับเหล็กโดนเข้าไปแล้วฮะ แหม หนูนาเข้าเดี๋ยวขอนเลยครับผมโดนเข้าไปฮะ กับเหล็กโดนเข้าไปทีนึงแล้วผม แหมหนูนาตัวนี้ท่าทางจะฉลาดน่าดูเลยนะฮะ อย่าดูกันไปลุ้นๆด้วยกันไปเลยท่านผู้ชม ดูสิว่าใครจะชนะนะฮะ หนูนาตัวนี้นี่เขาไม่เข้าด้านหน้าเลยนะฮะ เขาเข้าหลังอย่างเดียวเลย การชกของเขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะหนูนาตัวนี้ หนูนาสุดเก่งนะครับ มาอีกแล้วฮะ หนูนาเข้านี่ฮะ เข้าด้านหลังแล้วครับ โอ้โหตัวนี้ กับเหล็กจะทำไงครับผมกันไหวไหม กันหมัดหนูนาไหวไหม ไหวไหม โอ้โดนผมโอ้ยโดนชกหน้าสะบัดเลยฮะ โอ้หนูนายืนอยู่ไหมฮะ โอ้โห ยืนไม่อยู่เลยครับผมโอ้โหหนูนามาฝั่งนี้อีกฮะ มาหนูนาตัวนี้เก่งจริงๆครับผม กับเหล็กจะไหวไหมครับเนี่ยฮะ ถ้ากับเหล็ก ลั่นนี่คือแพ้เลยนะฮะ เราดูด้วยกันดูที่ว่าหนูนาเขาจะทำไงกับเหล็กจะกลับมายืนได้อีกไหม ตอนนี้นี่ยืนแทบจะไม่ไหวแล้วนะฮะ จะล้มแล้วนะถ้าล้มนี่ปรับแพ้เลยนะฮะ ดูเลย เป็นไงฮะหนูนาทำไงต่อ เอาอีกแล้วฮะ เข้าชาร์จอีกแล้วครับผมโอ้โหหนูนานี่ หนูนาสุดเก่งจริงๆครับผมโอ้ยเอา โอ้เตะตัดขาครับผม เตะขาฮะ เตะตัดขา อ้าว กับเหล็กขึ้นยืนได้แล้วครับโอ้ยโอ้หนูนาก็เตะตัดขาใหญ่เลยฮะโอ้โหยางแตกยางแตกไหม ยางแตกไหมโอ้โห เอาใจเลย โอ้โหนี่ฮะนี่ครับ แต่กับเหล็กนี่ฝึกวิทยายุทธมาดีฮะ สุดๆครับผมโอ้โหเตะมาเลยยางไม่มีแตก เตะมาเลยฮะ หนูนาเขาพยายามเหรอเอาชกเข้าไปครับผมชกเข้าไปหน้าฮะ ชกเข้าไปอีกโอ้โหชกเข้าไปอีกโอ้โหหนู กับเหล็กไม่มีทางทำอะไรได้เลยฮะเข้าเดี๋ยวข้างหลังอย่างเดียวเลย ชกเข้าไปอีกชกเข้าไปอีก ชกอีกโอ้โห ดึงย้อนอย่างเดียวอย่างนี้ จบแล้วผมเนี่ย เอายังไม่ได้ชกเลยโอ้โหอย่า ไม่ต้องมาล้มโชว์ ยังไม่ทำอะไรเลย <laughs> แหม แสดงน่าดูนะ เดี๋ยวกับเหล็กขอแค่หมัดเดียวนะ ขอแค่หมัดเดียวโอ้โหโอ้โหโดนต่อยเข้าไปอีกโอ้โห เอากับเหล็กขอแค่หมัดเดียวหมัดเดียวจริงหมัดเดียวโดนแล้วโอ้ย โดนแล้วโอ้โหฮุกซ้ายเข้าไปทีเดียวครับผมหนูนาเป็นไง หนูนาเป็นไงฮะ สวยไหม โอ้ เอาครับผมกรรมการเป็นไงฮะ กรรมการมานับไหมไหวไหมลุก ไหม นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไหวไหม เอาฮะ กรรมการดูก่อนนะผม ดูฮะ ขอแพทย์สนามมาฮะ ดูก่อนนะ ไหวไหม โอ้ ไม่ไหวครับผมฮะ ตกเวทีไปแล้วครับผม
ครับผู้ชม มันกำลังเมาอยู่เลย มันกำลังเมาอยู่ฮะ นะฮะ ผมเห็นอยู่ฮะ ดูนะ มันเมาอยู่ นี่ครับผม เหยียบได้แล้วฮะ ท่านผู้ชม มันก็เมา มันเมาอยู่ฮะ นี่ครับผม จับได้แล้ว เอ้ย ดูด้วยกันหน่อยท่านผู้ชม โอ้ โอ้ย ใหญ่ เฮ้ย โอ้ แล้วผมไม่เอาอันนี้มาด้วย นี่ฮะ โอ้ย โอ้ย ใหญ่เบ้อเร่อเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ <laughs> มือเดียวด้วยท่านผู้ชม มันจะถีบ มันจะถีบผมนะฮะ เอ้ย มันโดน มันโดนแล้วผมเนี่ยฮะ นี่ครับผม อ๋อ โดนกลับ โดนกลับครับผมเนี่ย โอ้ นี่เลย นี่เลย เลย <laughs> นี่ครับผม <laughs> เรียบร้อยครับผมเนี่ยฮะ <laughs> โดนเข้าไปจนได้ครับผมเนี่ย เอา โอ้ นึกว่าจะไม่ได้ตัวนะผมท่านผู้ชม <laughs> นี่ฮะ โอเค ก็ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมเนี่ย <laughs> ไม่ได้เตรียมตัวมาผม สวัสดีครับผม
เรียบร้อยครับ ที่พักหนูเก่งครับผม <laughs> มา กว่าจะโดนได้นะฮะ นี่ครับผม ทอดเหลืองๆนะฮะ ข้าวสวยร้อนๆนะผม ตัวนี้สุดๆครับผม เก่งจริงๆนะฮะ ตัวนี้ ก็ผมก็ขอจากไปด้วยกันนี่ฮะ ก็ทอดหนูนะผม สวัสดีครับ